นะ แล้วก็เอาพม่าหน่อยพม่าเกือบห้าสิบล้านตอนนี้มีสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดอยู่นะลาวมีเท่าไหร่ครับลาว ลาวมีลาวมี หกล้านกว่าสิงคโปร์สี่ล้านบรูไน เกือบสี่แสน
การเต้นรำหรือว่าประกอบประกอบจังหวะประกอบเพลงนะฮะมีแดนเซอร์สวยงามนะครับมอง
Mountain Mama, take me home, country road. All my memories getting over. My love lady, taken to the water. Down and dusky, painted on the sky, with the tears of one child, tear up in my eye, country road, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. I hear her voice in the morning, how she calling. Lady, remind me of my home far away. Laying down the lost, I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, country road, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Have you ever seen the rain? I want to know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Yesterday and everyone some people and land I know over now to forever on we go to the so fast and slow. I know it can't stop. I wonder. I want to know, have you ever seen the rain? I want to know, have you ever seen the rain? Shining down on a sunny day. Yeah. Thank you.
ยังเหลือชุดการแสดงอีกนะครับอีกชุดใหญ่อลังการนะครับ อีกสองชุด
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเพื่อน้ำตาเออ เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแลกรายได้ที่ใจสอหา ไม่ต้องพี่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เช่าห้องโซ สุขนอน เพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน
พบกับการแสดงต่อนะครับจากชุดสุสานคนช้ำนะครับ จากโรงเรียนบ้านกุแดงนำทีมโดยท่านผอ.ธนทัศน์น้อยพัฒนานะครับพร้อมด้วยทีมงานคณะครูจากโรงเรียนบ้านกุแดงนะครับ วันนี้
ไปบัตรดูไปหาที่นะ
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้างห้าตารางวาฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน ถูกพิษไฟรักลิ้นชายลวง ไม่ลุกลามสวงจนแหลกลานอยากมีสุสานความระกำ ล้อมรั้วทำซุ้มประตู ติดป้ายให้คนรำลือสถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณหยุดทรมานทรกรรม อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุดหลุม ไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์คือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้า คนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็นฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะอุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปู ซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์คือวันฉันตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็นฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะอุทิศความรักและหัวใจเป็นปุ๋ยต้นไม้ อย่างงอกงาม
ขอถามเจ้าเรื่องฮักเขา เปิดในความใน อยากถามหัวใจ ว่าไอ้จนเจ้าทนได้ บ่ คืออุปสรรค ของความฮักที่ต้องให้รอ หลายข่าวปวดท้อ เจ้าจะรอที่ได้ไหมนางทุกทุกอย่างบนเส้นทางคนจนวุ่นวายเธอทนได้ไหม ถามหัวใจตัวเองไหมน้อ หากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอ พี่คงบ่ท้อ หากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนางทางเดินกว้างนี้คงน้ำยากยิ่งทางชีวิตไอ้บ่นี้ที่สูงขึ้นขั้นต่ำลงลายห้อยโค้งแต่พอบอทางกันแต่ใจฉันยังคือเธอที่ป่าปันอันจริง จุงเรือให้ดีกินตอมพร้อมใจขันเป็นเจ้ารับใดที่กูไปคนต่อเจ้าบ่ท้อพี่ก็บ่ยอมถอยมีเธอคอยเคียงฝันเหนื่อยกับพันเมียไอกิน นายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจ ใจของอายอยากรู้เด้หัวใจเจ้าทนใจคือบ่กันเป็นเจ้าบ่ท้อที่ยอมสู่ทุกทาง ถามเจ้าบางทนในบ่ความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจ เจ้ารั ไป พี่ชายพร้อมเออ ขอบคุณครับนะครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับผมแนะนำตัวก่อนนะครับคุณครูสุรชัยสุริโยนะครับอยู่โรงเรียนบ้านกุดแดงนะครับผมวันนี้มาพร้อมทีมงานนะครับมาเป็น บอกยังไงคือว่ามาเป็นโฆษกพร้อมแต่ว่านะครับคู่เครื่องเสียงพร้อมก็เลยได้ไปนั่งที่รถนะครับเลยแรงมากเหมือนกันนะครับหัวคิดหัวกล่องมากนะครับผม อ่ะพบกับการแสดงนะครับชุดต่อไปเลยกันแล้วกันนะครับชุดสุดท้ายเนาะนะครับเป็นชุดสุดท้ายนะครับจากโรงเรียนบ้านกุดแดงนะ ผลงานเพลงนะครับก็คือดวงจันทร์ไม่มีครับ
เดือนโด หมู่ดาวสกาวสวยเด่นลมเอ้ยลมเย็น แผ่วมาไม้ป่าสวาย นกเขาเคียงคู่ ขันคู่เห็นอยู่รำไร สวรรค์โสพันมันไม้ ไม่ไกลไปจากความจำ คืนหนึ่ง ม่วงบานตระการย้อยกิ่งคิดถึงจริงๆแอบอิงหนุนตักคนงาม คำรักรักพี่ ไม่มีไกลจากความจำชนะ ไม่จำลืมคำที่บอกรักกัน รักเอ๋ยรักไกล จากไปไกลสุดสายตา มันทรมานดวงใจจนเหลือรำพัน อยู่ไหน ยายเธอ ลืมฉัน ลืมคืนที่เราพบกัน ลืมวันที่ฉันสุขใจ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยเฝ้า คอยหาเพียงเธอ อยากเจอล้นเกิดดวงใจ จะไรก็ช่าง ไม่ช่างแม้จะเลวใคร ฉัน กรักเธอกว่าใคร ต้องตายถ้าไม่มีเธอ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยเกิดคอยหาเพียงเธอ อยากเจอล้นเกิดดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้จะเป็นใคร ฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายถ้าไม่มีเธอ ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ในการเขตพื้นที่การศึกษานะครับประถมศึกษายโสธรเขตสองนะครับพร้อมด้วยท่านรองนะครับพร้อมด้วยคณะครูคณะผู้บริหารทุกท่านพร้อมด้วยนักเรียนนะครับที่รักทุกท่านนะครับ อันนี้ก็คือนะครับชุดการแสดงนะครับ กุดแดงโชว์นะครับผมซึ่งไป รายการชิงช้าสวรรค์นะครับถ้านะครับไม่มีเขตพื้นที่การศึกษาเขตสองของเราพร้อมด้วยผู้อำนวยการนะครับรองผู้อำนวยการก็จะไม่สามารถไปในจุดนั้นได้นะครับผมวันนี้ชุดการแสดงอาจจะมีการผิดพลาดเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเวทีมันเล็กนะครับมันก็เลยติดขัดนิดหนึ่งนะครับก็ขอประทานอภัยท่านผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ลูกทุ่งกุดแดงโชว์ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ